เมื่อวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา บริษัท Perfect Companion Group ผู้ผลิตอาหารแมว Me-O ได้จัดงาน Me-O Presents Thailand Meo-w Lover ที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปิ โดยภายในงานได้มีกิจกรรมสำหรับน้องเหมียวที่น่ารักและเจ้าของสุดเลิฟมากมาย คนรักแมวพลาดงานนี้ไปเสียใจแย่เลยนะคะ แต่ไม่เป็นไร เราได้เก็บภาพกิจกรรมภายในงานมาฝากคุณผู้ชมกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราให้พิธีกรหนุ่มหล่อสาวสวยพาเราไปชมงานกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่งาน Me-O Present Thailand Meo-w Lover วันนี้อยู่กับผมครับ นิติรัชนคตหรือว่าชัยไว้ครับ
ค่ะ และอยู่กับณตาพรภูรัตนวัฒน์นะคะ หรือมิกกี้ค่ะ เราสองคนนะคะจะพาทุกท่านนะคะ เที่ยวชมงานวันนี้ให้ทั่วเลยค่ะ จะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจรวมถึงวันนี้ ใครจะเป็นผู้ชนะนะคะ กับการประกวดแมวน้อยด้วย ติดตามได้เลยค่ะ
ส่วนตัวชัยไว้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปสัมภาษณ์ผู้ร่วมงานนะครับ ว่าเขาจะรู้สึกตื่นเต้นกับงานในวันนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เราสองคนพร้อมแล้ว ลุยกันเล
ไปเลย
ย
ค่ะ และตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมก็มาอยู่ของนี่เลย โซนของ Me-O หกสิบ วินาทีวัดใจค่ะ ซึ่งมีของรางวัลให้กับน้องแมวที่สามารถเดินผ่านอุปสรรคค่ะ แล้วออกไปที่เส้นชัยได้นะคะ ใครจะเป็นผู้โชคดีแล้วก็ได้รับรางวัลไปในวันนี้ เดี๋ยวมาติดตามกันค่ะค่ะ และตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมก็อยู่ในโซนของแลนด์มาร์คนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เรียกว่าเป็นแมวที่ผ่านการประกวดในปีที่แล้วและได้รับรางวัลชนะเลิศด้วยค่ะ และที่อยู่ในตู้นี้นะคะ เรียกว่าน้องขนมต้มค่ะ เป็นผู้ชนะในสายพันธุ์เปอร์เซียค่ะ น่ารักไหมคะค่ะ และตอนนี้นะคะก็มาถึงในอีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะ นั่นก็คือนี่เลยแมวสายพันธุ์ไทยนั่นเองนะคะ ชื่อน้องฟักทองค่ะ เป็นผู้ชนะในปีที่แล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าน้องเขามีอายุถึง สิบแปด ปีแล้วนะคะ ดูสิคะ ยังดูเด็กอยู่เลยค่ะ และตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมก็มาอยู่ในโซนของ Instagram นั่นเอง ซึ่งวันนี้ใครที่มาเที่ยวงานนะคะ Me-O Present Thailand Meo-w Lover นะคะ ก็สามารถที่จะเก็บภาพความประทับใจนะคะ ติดไม้ติดมือกลับไปบ้านด้วยนะคะ วิธีการง่ายมากเลยค่ะ ถ้าคุณมี Instagram นะคะ ให้คุณ Hashtag นะคะ มาที่ Me-O Thailand ค่ะ แล้วรูปของคุณนะคะ ก็จะอยู่ในนี้ค่ะ แล้วเราก็จะทำการปริ้นออกมาเห็นไหมคะคุณผู้ชมเพียงแค่นี้นะคะ คุณผู้ชมก็จะมีนี่ค่ะ ภาพความประทับใจของงานของเราติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยนะคะ และที่สำคัญฟรีค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะก็มาในจุดของการทำหมันแมวนั่นเองค่ะใครที่มีแมวอยู่นะคะสามารถที่จะมาเข้าโครงการนี้ได้เลยโครงการรักแมวปันน้ำใจให้แมวจรค่ะซึ่งโครงการนี้ดีมากๆเลยนะคะช่วยเหลือแมวจรจัดค่ะและที่สำคัญวันนี้เขามาเปิดบริการให้กับทุกท่านทำหมันฟรีด้วยหรือใครอยากจะร่วมทำบุญนะคะก็สามารถที่จะไปหย่อนในกล่องบริจาคได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อกี้นี้ก็พาไปเที่ยวชมงานมาแล้วนะคะว่ามีกิจกรรมอะไรมากมายแน่นอนน้องแมวก็ต้องหิวข้าวแล้วใช่ไหมคะนี่เลยค่ะมาถึงในบูธของ Me-O ค่ะมีแมวต้อง Me-O วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆมากมายเลยให้กับคนรักแมวนะคะได้ซื้ออาหารที่มีประโยชน์กับน้องแมวที่คุณรักนะคะให้เขาได้อยู่กับเราไปนานๆค่ะ
นอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมบนเวทีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นดนตรีสดฟังสบายๆ Meet and Greet เจมส์ มาพรีเซนเตอร์อาหารแมว Me-O คนล่าสุด
อดใจไม่ไหว เมื่อได้พบหน้า แค่เพียงแค่มองตา เธอเพียงไหม หายไปคิดจะลืมยังไม่ได้เลย
และสำหรับผู้โชคดีภายในงานก็รับไปเลย หมอนพร้อมลายเซ็นเจมส์ มา
ครับ สวัสดีครับ ผมเจมมานะครับ วันนี้ก็ดีใจมากที่ได้มางาน Me-O Presents Thailand Meo-w Lover นะครับผม ปีนี้มาอีกรอบนึงนะครับ แต่ปีนี้ผมมาในฐานะของ Presenter นะครับ ก็ ขอบคุณทาง Me-O มากครับ ที่ให้โอกาสผมเป็นเอ่อ Presenter แล้วก็ได้ร่วมงานด้วยกันนะครับ จากที่มีความรู้เรื่องแมวประมาณหนึ่ง ปีนี้ผมมีความรู้มากขึ้นครับผม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทรายอาหารนะครับ แล้วก็วิธีการดูแลรักษาความสะอาดของน้องแมวนะครับ ซึ่ง ใครที่เอ่อรักน้องแมวครับ แล้วก็อยากจะอาจจะมารวมตัวกับคนที่รักแมวหลาย ๆ ท่านนะครับ มาดูโชว์ดี ๆ ของน้องแมวก็มาที่งานวันนี้ได้เลยครับผม แล้วก็ ติดตามในเอ่อทาง Me-O Facebook ของเขาด้วยนะครับ เพราะว่าข้อมูลเพียบเลยครับผม
คอสเพลย์น้องเหมียวจากคอสมอส การประกวดแมวสวยตาใสขวัญใจ Me-O ปีที่ สิบเอ็ด ชิงรางวัลมูลค่ากว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท และผู้ชนะการประกวดได้แก่ รุ่นแมวโตขนยาว รางวัลชนะเลิศ คุณเพ็ญพทูนินอาทิและเจ้าสโนวี่ รุ่นแมวโตขนสั้น รางวัลชนะเลิศ คุณศิวนันท์สากยโรจน์และเจ้าจากัว รุ่นลูกแมวขนยาว รางวัลชนะเลิศ คุณรุ่งอรุณนาคอ่อนและเจ้าแพรวา รุ่นลูกแมวขนสั้น รางวัลชนะเลิศ คุณวิชัยพรชัยรัตนากุลและเจ้าลินดี้ มินิคอนเสิร์ตจากนาย ณภัทร เสียงสมบุญ
เซอร์ไพรส์คุณผู้ชมครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่งาน Me-O Present Thailand Meo-w Lover นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคนที่มาเยี่ยมชมในงานนะครับ ว่าเขาจะรู้สึกตื่นเต้นยังไงกันบ้างนะครับ
สำหรับคนที่มีแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ดูแลเขามาเราพามางานอย่างงี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ก็จะได้รับโอกาสดีๆเยอะเลยค่ะ
โอเค ขอบคุณมากเลยนะครับ อย่าลืมมีแมวต้อง
Me-O ค่ะ
โอเค อวดหน่อย อวดหน่อยครับ นี่ได้ของขวัญไปด้วยนะครับ น้องมีสุข สุขภาพแข็งแรงอย่างนี้ รับรองผมว่าต้องกิน Me-O แน่ ๆ ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห วันนี้ครับผมใน Me-O นะฮะมีประโยชน์เยอะเลยนะครับ น้องมีสุขคิดถูกต้องแล้วครับ แล้ววันนี้อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านไหมครับ เกี่ยวกับงานในวันนี้ฮะ
ค่ะ ก็ขอให้มากันเยอะๆนะคะ สินค้าดีแล้วก็รักษาแมวฟรีด้วยค่ะ
อ่า พี่ยุ้ยรู้สึกไงบ้างฮะกับงานในวันนี้
อ่าก็อบอุ่นดี แล้วก็บรรยากาศงานไม่วุ่นวายมาก
อืม
ก็บรรยากาศสบายๆน่ารักดี
โอ้ ครับผม อยากจะให้มีงานดีๆอย่างนี้อีกไหมครับ
มีอีกค่ะ อยากให้มีอีกบ่อยๆค่ะ
ดังนั้นพวกเราจะต้องมีแมวต้อง มีแมวต้อง เอาละครับคุณผู้ชมและอย่าลืมติดตามข่าวสารนะครับ ได้ทาง Facebook รวมไปถึง ไอ จี Instagram นะครับ ที่ Me-O Thailand นะครับสำหรับวันนี้เราสองคนหมดเวลาลงแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคราวหน้าครั้งต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เมียวเมียว